ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะวันนี้ตั้งอกตั้งใจถวายเครื่องทายทานต่างๆเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พวกขน้อยทั้งหลาย ขอน้อมกาย ถวายชีวิต แก่พระรัตนตรัย แก้วทั้งสาม คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ขอคุณพระพุทธ ขอคุณพระธรรม ขอคุณพระสงฆ์ จงมาเป็นสรณะที่พึ่งแก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย ตลอดชีวิตเทิน อิมานิ มายังพันเต ปิณฑาปาตานิ หาทานิยา โภชนิยาหาร วัสสาวาสี กาจิติจิวลานิ สัตสุลุขังปัจจญาทานังสาปริวาลังภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปิณฑาปาตานิ หาทานิยา โภชนิยาหาร วัสสาวาสี กาติจิวลานิ สัตุโลขังปัจจญาทานังสาปริวาลังปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวา มาตาปิตุ อาทินันจา ญาตกานังทีคาลตังอิตายา สุขายา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย มีเจ้าภาพศรัทธา ขอน้อมถวาย เข้าพิธีบาท พร้อมภัตตาหาร และผ้าจำนำพรรษา และต้นเงินทั้งเครื่องบริวาร เหล่านี้ทั้งหลายขอน้อมถวายแก่พระภิกขุสงฆ์ ขอพระภิกขุสงฆ์จงหาเครื่องทายทานเหล่านี้ ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขความเจริญให้แก่พวกข้าน้อยทั้งหลายให้แก่ผู้มีคุณทั้งหลายมีบิดามารดา เป็นต้นกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วตลอดกาลนานเทินอิทังเมธานังอาสาสวะขยาวาหัง นิพพานังสังฆตังโหตุ อนาคเตกาเล ในการบริจาคทาน ของพวกข้าน้อยนี้ จงสำเร็จซึ่งพระนิพพานในอนาคตการเรื่องนานั้นเถินสาธุ สาธุ สาธุ ส่วนบุญกุศลทั้งหลายที่พวกข้าน้อยได้ถวายดีแล้วนี้ พวกข้าน้อยจะขออุทิศ ส่วนบุญกุศลนี้ ไปให้แก่ญาติ ทั้งหลายมีบิดามารดา สามีภริยา บุตรีและบุตตา ญาติมิตรสหายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ตลอดเทวดารักษา บ้านเฮือนจงได้มาหับเอาส่วนบุญกุศลทั้งหลายที่พวกข้าน้อยได้อุทิศให้ ในวันนี้ ให้เหมือนถึงว่า ตนได้กระทำเองนั้นเถินถ้าบ่ฮู้ และมาหับเอาบ่ได้ ขอเชิญเทพเจ้า เราสวรรค์ทั้งหลายจงนำไปบอกแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายจงได้เข้ามาหับเอา ส่วนบุญในวันนี้ถ้าว่าทุกข์ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าได้สุขแล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานอนาคตก นเบื้องหน้านั้นเถินขอเดชะกุศล ผลบุญที่พวกข้าน้อยได้ให้ทานแล้วนี้จงเป็นปัจจัยนำมาค้ำมาสู่ ให้แก่พวกข้าน้อยทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองไปด้วยจตุพรชัย คืออายุวันนา สุขาภาลาจงมีแก่พวกข้าน้อยทั้งหลายตลอดกาลนานเทินสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ เตปิณิกังพุทธวจนังคัมภีรังพุทธสังอนังนิยานิกังสุเทสิตังเทเสตุธัมมมุตตมังวลังสักจังอุกาสาลตนังกโลมา
ฟังเทศน์ อานิสงส์ผ้าจำนำพรรษา
เทศไต่ธูปไต่เทียนฟังเทศเด้อตั้งอกตั้งใจเด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิ มานิมายังพันเตวาสาวาสี จีวารานิมาสมิง วิหาเรเตมาสังติสาสา ภาคาวาสาวัติยังวิหารันโตเสตาวาเน อาณาถาบินเดกาสาอาราเนติ นาบัดนี้จะได้วันลานาอานิสงส์แห่งการถวายภาวาสาวาสิกาไตจีวรในวัน เขาปุเรพันษาเพื่อจะให้พลา ให้เป็นผ้าจำนำพรรษาและให้ภิกขุ ขององค์ละเจ็ดวันผันเปลี่ยนกันจนได้ภาวาลานะแล้วจึงสิ้นสุดลง แห่งการ ผ้าจำนำพรรษานั้นตัวอย่างผ้าสนิทนี่เป็นผ้าไต้ขอบทั้งสามผืนคือจีวรสบงและสังฆาบริวารทั้งหลายแล้วจึงควรเป็นผ้าจำนำพรรษา ทาสานาเทบเดทั้งหลายบรรดาเที เมียสัทธาได้สลาทานาสารออกมาทำการ สกสร้างซึ่งบุญกุศลเป็นต้นว่าได้ให้จีวรเป็นท่านดังทานทั้งหลายกาทำกันอยู่นาบัดนี้พระมหามุนีตรัสเทศนาวา มีผลอานิสงส์หลายอำนวยวิบากผลให้ผู้บำเพ็ญได้ประสบในสุคติโลกสวรรค์เบื้องเนี่ยปรากฏเป็นองค์พยานหลักฐานและในครั้งพุทธกาลน ที่จะนำมาสาธากาดังต่อไปเนี่ยสมัยครั้งนั้นพระบรมศาสดาเสด็จประทับอยู่พระเชตวันมหาวิหาร อาศัยกรุงสาวัตถีเป็นที่โคจรบิณฑบาตยังมีอุบาสกผู้หนึ่งมีนามว่าเตียสาประกอบไปด้วยศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาพร้อมด้วยภรรยาของตนให้เย็บและ ย้อมผ้าจีวรสบงสังฆาและผ้าอังสาวทากังอัง คาพันธานังกายาพันธานังสำเร็จแล้วน้อมไป สู่พระเสตวันมหาวิหารถวายให้เป็นภาพ สาวสิกาปาตาราจำนำพรรษาในวันเขาปุเร มาพรรษาแก่สาพานโยเจ้าสุตาวาสดาภาสธรรมเทศนาที่พระบรมศาสดาทรงแสดง